พี่เป็นอะไรมาครับ
เป็นโรคหัวใจ
เป็นโรคอะไรมาครับ
หัวใจแล้วก็
หมายว่ามันจุกใช่ไหมครับ
ซึม
ผ่านไปเป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจดีมาก
โอเคโรคทางจิตใจปรบมือให้เขาหน่อยนะครับไปโอเค มีใครที่เจ็บปวดทางร่างกายน้องเป็นอะไรมาจ๊ะ
เจ็บ
เจ็บหน้าอกเกิดอะไรขึ้น
เจ็บ ไปเจ็บตั้งแต่คลอดลูกแล้วค่ะให้นมลูกแล้วก็
ปวดโอเคแล้วเมื่อกี้พออธิษฐานไปเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าหายค่ะเมื่อเช้ายังเจ็บอยู่เลย
ให้น้องบอกว่าสรรเสริญพระเยซูยกมือขึ้นแล้วบอกสรรเสริญพระเยซู สรรเสริญพระเยซูปรบมือพระเยซูคริสต์ดังๆเลย โอเค เรียนเชิญได้เลยครับทั้งสองคนเลยโอเคสักคนหนึ่งคนนี้เป็นยังไงครับ เป็นอะไรมา
ปวดฝ่าเท้าค่ะ
ปวดฝ่าเท้า
ข้างขวาค่ะปวดเป็นเดือนแล้วค่ะ
ครับ
ตั้งแต่เข้ามาแล้วก็ตั้งแต่ร้องเพลงมาเนี่ยรู้สึกว่า ไม่เป็นอะไรแล้วค่ะหายแล้วค่ะ
ไหนลองเช็คฝ่าเท้าโชว์หน่อยได้ไหมครับ ปวดมาเป็นเดือนเลย
ปวดเป็นเดือนแล้วบวมด้วยค่ะ
บวมด้วย โอเคตอนนี้หายเลยไหนลองกระโดดโชว์หน่อยได้ไหมครับ ว้าวเจ็บอยู่ไหมครับ แล้วปรบมือดังๆพระเยซูคริสต์เลยครับ ให้เราบอกว่าสรรเสริญพระเยซูเอาไหมครับบอกสรรเสริญพระเยซู
สรรเสริญพระเยซู
ปรบมือดังๆเลย โอเคอ่ะ น้องเรียนเชิญลงไปได้แล้วครับอ่ะ เอาคุณแม่คนนี้เพิ่งขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะขอคุณพ่อก่อนแล้วกันคุณพ่ออยู่ข้างหลังนิม คุณพ่อพูดภาษาปกติได้ โอเคครับเอามีถือไมค์คุณพ่อเป็นอะไรมาครับ
เป็น ปวดหัวตรงนี้ครับเพราะว่ามันมีเสียงดำนะฮะแล้วก็มันปวดตรงนี้
หัวฝั่งนี้
มาปวดมันนานแล้ว
โอเคแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้ก็สบายแล้วครับ
หายแล้วไหนคุณพ่อลองเช็คหัวดีๆได้ไหมครับลอง
อันนี้ไม่ไร
ปวดอยู่ไหม
เดี๋ยวปวด
ตอนนี้ไม่แล้ววันนี้หาย โอเคยกมือขึ้นแล้วบอกว่าสรรเสริญพระเยซู ขอบคุณเยซู
เยซูว่าถือ ขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู ผมก็
เมื่อกี้ หลายวันแล้ว
น้องพูดใกล้ๆไหมไม่รู้เรื่องเป็นอะไรมานะ
เนี่ยปวดหัวครับ รู้สึกปวดวงเวียนด้านล่างเนี่ย
โอเค แล้วเมื่อกี้ที่
รู้สึก แบบนี้
ซูแปลว่าอะไรนะครับ
ไม่รู้สึกแบบอะไรอาการหายไป
ว้าวเอายกมือแล้วบอกสรรเสริญพระเยซู
สรรเสริญพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู
พระเยซู
ปรบมือดังๆพระเยซูเลยอ่ะคุณแม่
ปวดขา
หัวเข่า มีล่ามนะฮะโอเคเป็นอะไรแล้วก็ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเช็คเข่าหน่อย ตอนนี้ไม่เจ็บเลย
คือนั่งลุกอย่างนี้ก็ไม่ได้ ประมาณ6 เดือนแล้ว
6 เดือนแล้วแล้วตอนนี้คือนั่งลุกเดินได้
ใช่แล้วก็ไม่ปวดแล้ว
ไม่ปวดแล้ว
ใช่
ชัวร์ไหนลองขออีกทีได้ไหมครับ
ถ้าเป็นสิ
โอ้ my god สรรเสริญพระเยซูปรบมือพระเยซูคริสต์ ยกมือแล้วบอกว่าขอบคุณพระเยซู ยกมือแล้วบอกขอบคุณพระเยซูขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซู ปรบมือพระเยซูคริสต์ดังๆเลย โอเคขอบคุณนะครับคุณแม่ครับ คุณแม่ สวัสดีครับ
แม่มาปวดหัวเขา มาตรงสองขา
ทั้งสองข้าง
มันหัวคอมันหมูมันเอ็กซเรย์มาเสือด มัน
โอเคมันเสื่อมมันเสื่อม
มันผ่าเหตุ ผ่าเหตุผ่าเนื้อรอบผ่าเนื้อย้ำหมดได้ผ่ามันเจ๊ตัว ก็มันเจ๊กับมือมันเจ๊เอียแทงมันไม่มัน ตัว
โอเคแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ลองเช็คหน่อย
มัน ไม่เชมัน อยู่ม่วง มันสบายอยู่
ม่วนแปลว่า
แปลว่าอะไรคะ
ม่วน ม่วน สรรเสริญพระเจ้าให้แม่บอกว่าขอบคุณพระเยซู ครับ คนนี้น่าคุ้นมากเลย
เคยเจอที่โบสถ์ประตูเชียงใหม่
โอเคชื่ออะไรครับ
ชื่อบัวเจ้า
บัวเจ้าโอเคเป็นอะไรมาจ๊ะ
เป็นโรคผื่นคัน
ครับ
แต่ว่าตอนนี้หายคันแล้ว
โอเคแล้วตอนเข้ามายังคันอยู่ไหม
คันค่ะ
คัน
นั่งก็ไปกับเกา
แล้วเมื่อกี้พออธิษฐานก็หายคันเป็นปลิดทิ้ง ว้าวขอพระเจ้ารักษาอาการผิวหนังทั้งสิ้นไม่คันตลอดไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนและปรบมือพระเจ้าดังๆอาเมน มีใครตาพร่าแล้วมองเห็นไหมครับ มีใครหูหนวกแล้วได้ยินไหมครับ ไม่รู้ผมสั่งไปคราวที่แล้วนะครับในนามพระเยซูแล้วก็มีคนตาพร่ามองเห็นด้วยอาเมนแล้วปรบมือสรรเสริญพระเยซูดังๆอีกครั้งหนึ่ง